เพื่อนในชั้นเรียนนะคะใน section เดียวกันเนี่ยเขาไปสอบมาแล้วก็เห็นเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยผ่านทุกคนเลยแล้วก็เลยสนใจถามเพื่อนว่าเนี่ยเพื่อนไปสอบ IELTS ไปติวที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าก็เลยถามเพื่อนเพื่อนก็แนะนำศูนย์ภาษาลีดมาให้ค่ะก็คิดอยู่นานตอนแรกในใจหนูไม่ค่อยไม่ค่อยได้สนใจ IELTS เลยหนูคิดแต่ว่าเออหนูจะต้องคงต้องสอบ TOEIC นี่แหละเพราะว่าหนูคิดว่า IELTS เนี่ยยากมากหนูไม่น่าจะทำได้แน่ค่ะแต่พอเห็นเพื่อนปุ๊บเราก็อืมเพื่อนผ่านกันทุกคนเลยเราน่าจะแบบลองเราน่าจะมีหวังก็เลยมาลองแล้วก็สมัครติวกับทางลีดค่ะได้หลายอย่างมากเลยค่ะคือ part part เขียนใช่ไหมคะคุณครูก็สอนดีมากค่ะคือละเอียดตอนแรกหนูมองนึกภาพไม่ออกเลยว่าข้อสอบ IELTS เนี่ยจะต้องเขียนอะไรเขียนยังไงแต่พอมาติววันแรกก็พอมองภาพออกแต่ก็ตัวเองค่อนข้างอ่อนภาษาอังกฤษค่ะเลยกังวลว่าเนี่ยเราจะทำได้ไหมพอติววันแรกรู้สึกว่ายากอยู่เราจะทำได้ไหมแต่พอเรียนไปจนจบคอร์สก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะได้เทคนิคการเขียนหลายอย่างค่ะแล้วส่วน part พูดหนูไม่เคยพูดกับฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติมาก่อนเลยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้พูดกับชาวต่างชาติจริงๆก็ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้น พอผ่านไปหลายๆคอร์สก็รู้สึกว่า โอเคขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบชินเวลาไปเจอเวลาสอบจริงก็จะตื่นเต้นน้อยลงค่ะแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่พื้นฐานภาษาอังกฤษน้อยมากหนูแบบไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเลยหนูก็กังวลว่าแบบหนูจะทำได้ไหมพยายามแบบดูคลิปหลายๆรอบกังวลแทบแบบนอนไม่ค่อยหลับเลยนอนไม่เต็มตื่นรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็แบบคิดว่าเอ้ยพอยิ่งใกล้วันก็ยิ่งแบบรู้สึกกังวลว่าแบบ กลัวทำไม่ได้พอสอบเสร็จก็ยังยังไม่ค่อยมั่นใจรู้สึกว่าแบบตัวเองทำยังทำเต็มที่แต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นสนามแรกของหนูด้วยหนูยังไม่เคยสอบอันอื่นมาก่อนเลยอันนี้เป็นสนามแรกก็รู้สึกประมาทนิดหน่อยแต่ก็บอกตัวเองว่าเราทำเต็มที่แล้วแบบผลจะออกมายังไงก็ต้องยอมรับอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจมารู้จักกับ IELTS นะคะจริงๆหนูคิดว่าแบบหนูไม่น่าทำได้แต่พอแบบมาเรียนเรามีเทคนิคเรามีการได้ฝึกก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบลองไปสอบจริงเนี่ยหนูคิดว่าทุกคนสามารถทำได้เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยหนูก็ยังทำได้อยากให้ทุกคนแบบฝึกเขียนฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดเยอะๆค่ะน่าคนทำได้แน่นอนแล้วก็ใครที่สนใจมาเรียนนะคะหนูคิดว่าคุ้มค่ามากค่ะไม่ไม่เสียดายเงินสำหรับการมาลงเรียนคอร์สนี้เลยค่ะ